ปิกนิกหาของป่าสุดแปลกดีกว่า
มันเป็นรังอะไรสักอย่างเลยอ่ะ
ไข่สัตว์ประหลาด
เออ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้
โอ้เนี่ย
ย pandakookkook
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
วันนี้เราจะมาปิกนิกอีกกินของป่าประทังชีวิตอีกอีก พี่แสงอยู่ไหนเนี่ย วันนี้นะทุกคนเขาบอกว่าสถานที่แห่งเนี้ยมีของป่าที่เป็นเหมือนสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอ่ะที่เนื้อจะอร่อยมากๆหรือว่าถ้าเราจับไปขายนะก็จะได้ราคาดีมาก
นั่นมันคือตัวอะไรอ่ะ
เออไม่รู้ว่าสิคะเขาบอกว่าเป็นสัตว์หายากอ่ะแล้วปีหนึ่งจะมีแค่หนเดียว
อืม
ก็คือช่วงนี้แหละ
เฮ้ย
พี่กุ๊กอะก็เลยจะมากับพี่แสง
แล้วมีไหนอ่ะ
เฮ้ยนั่นไง โอ้ยชอบนึกว่าตัวเองเป็นนางเงือกอ่ะ
เออ
อ่ะไปเร็วๆโอ้โหไปวันนี้นะเราขอมาปิกนิกแล้วก็นี่อุปกรณ์ค้นหาสัตว์แปลก
ไป
อืม
แทนที่จะมาแล้วก็นั่งกินชิวๆกินลมชมวิวดูหนุ่มๆที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้
อุ้ยพี่แสงกุ๊กกุ๊กอยากจะหาแบบว่าเขาบอกว่าที่นี่นะคะมีกุ้งแม่น้ำด้วยนะอืม
แม่น้ำเลยเหรอ
ใช่อุ้ยกุ้งแม่น้ำอะชอบกินมากๆเลยเดี๋ยวนี้ราคาแพงเราอะมาปิกนิกหาของป่าสุดแปลกดีกว่าโอเค
โอเค
ไปไปทางนี้ไปทางนี้ แล้วสัตว์พวกนี้มันจะอยู่ตรงไหนเลยอะ
ใครจะไปรู้วะกูกูเป็นคนชวนมานี่
โอ้ยเราอะต้องแยกกันหาแล้วค่ะพี่แสง
หรอ
อืม โอ้
พี่รู้แล้วเดี๋ยวพี่ไป หาตรงนู้น
อ๋อ
แล้วก็กูกูก็หาแถวน้ำตื้นๆเนี่ยนะจะได้ไม่อันตราย
อ๋อโอเคได้เลยค่ะน้ำตื้นๆ
เอ่อ แล้วก็พี่ขอยืมอันนี้
เอา
จะไปตักผู้ชาย
ฮะ
เฮ้ย ไปตักปลาแถวนั้น
อ๋อแล้วไปขาวมากเลยอ่ะอ๋อโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวกูกูไปรอตรงนู้นนะแล้วพี่แสงได้อะไรรีบตักมานะโอเคไป ตื่นเต้น
A few moments later.
เฮ้ย ปลา
เฮ้ยปลาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยลอยมาแล้ว
ฮะ เฮ้ย
นี่ปลาปลาประหลาดอะ
ไม่ใช่ เฮ้ยนี่มันไม่ใช่ปลานะคะนี่ก็คือของเล่นที่มันลอยน้ำได้เนี่ยว่ายน้ำได้เนี่ยไม่เชื่อลองดูดิ
อ๋อ อ้าว เป็นปลาพลาสติกเหรอ
เออ
โอ้ย
ก็นึกว่าปลาสีฟ้าปลานีโม่
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ปลาเหรอ
ไม่ใช่
อะไรอะ
อะไรไม่รู้เนี่ย
ฮะ
มันเป็นรังอะไรสักอย่างเลยอะ
เฮ้ยไข่อะไรอะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งจับพี่กุ๊กกุ๊ก
อะไรคะ
มันอาจจะเป็นไข่งูยักษ์ก็ได้พี่กุ๊กกุ๊ก
ไข่งูยักษ์
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่เป็นไรเรามีอุปกรณ์ค่ะนี่ มือปลอม เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้มันเป็นโพรงอะ มันเป็นโพรงของเขาอะเฮ้ยแล้วดูดิ นี่มันเป็นเศษอะ
เหมือนกับว่ามันฟักออกเป็นตัวแล้วอะ
ฟักออกเป็นตัว
เออ
นี่เดี๋ยวนะเท่าที่ดูจากไข่อะขอหยิบเลยแล้วกัน สีขาวๆเหมือนกับไข่ไก่
เอ เฮ้ยแต่เคยได้ยินน่ะ งูอ่ะมันไม่ไข่ใกล้แหล่งน้ำอย่างนี้นะ
จริงเหรอ อ๋อใช่เพราะถ้าลูกงูไข่ใกล้แหล่งน้ำลูกงูอาจจะจมน้ำตายได้
อัน อืม
มันต้องเป็นสัตว์ที่
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ครึ่งบกครึ่งน้ำหรือไม่ก็สัตว์ในน้ำ
หรือสัตว์ประหลาดอ่ะ
สัตว์ประหลาด
เออ
เฮ้ยไข่สัตว์ประหลาด
เออ
เฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเคเราต้องรีบหาเนี่ยแหละมั้ง ที่ชาวบ้านบอกอะ
นั่นแหละ
ขุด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  เอ้า
หมดแล้วพี่กุ๊ก
มีแต่เศษไข่
เฮ้ยหรือว่ามันฟักตัวไปหมดแล้ว
มีแต่เศษไข่เนาะ
มันอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้เนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ
อืม
โอเครีบหาแหล่งน้ำธรรมชาติ
อืม
โอ้ เอ้าพี่แสง เฮ้ยระวังระวังระวังอะไรอ่ะ
ไม่ชินจังระวัง
เดี๋ยวนะ เฮ้ยชินจังมาได้ไงเนี่ย
เฮ้ยมีอะไรให้ใส่ไหมอะ
อะไรอ่ะ เฮ้ยเปิดกล่องเปิดกล่องเปิดกล่อง เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยพี่แสง
โอ้ย
เนี่ยเนี่ยดูดิเฮ้ยน้องกลัวเฮ้ยเฮ้ย กูกูรู้แล้วกูกูเรียนมา
อะไร
อันเนี้ยคือจิ้งจกน้ำ
จิ้งจกน้ำไม่ใช่ อันเนี้ยม้าน้ำ
เฮ้ยไม่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมสิจังอันนี้ม้าน้ำนะ
ไม่ใช่ม้าเหมือนเหมือนเหมือนกบมากกว่า
กบน้ำเหรอ เฮ้ยนี่แหละคือสัตว์มหัศจรรย์หรือว่าสัตว์ประหลาดที่ชาวบ้านบอก
เฮ้ย แล้ว ที่ชาวบ้านจับไปกินก็คือตัวนี้เหรอ
เฮ้ยแต่น้องตัวเล็กอยู่เลยนะดูดิเนื้อก็น้อยอ่ะ เฮ้ยจับได้ไหม
ไม่รู้สิตอนที่จับพี่ตักมาเลยอ่ะ
ตักมาเลยเหรอ
อืมก็เห็นน้องอยู่ตรงน้ำแบบปริมๆพี่ก็เห็นเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยก็ตักมาเลย
จริงเหรอ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยน้องมีเสียงด้วยอ่ะ
โอ้
เนี่ย
ย
ม้าน้ำ
ม้าน้ำเหรอ เฮ้ย มันคุ้นๆมากเลยเหมือนกูเคยเห็นที่ไหนอะ
ลูกมังกร
ลูกมังกร
ลูกมังกรอะไร ตัวเล็กนิดเดียวเองอะ
เฮ้ยแสดงว่าตรงเนี้ยต้องเป็นรังเขาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
รังไหน
เนี่ย เฮ้ยจริงด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะ แต่เมื่อกี้ที่กูเห็นน่ะเฮ้ยเฮ้ย
กูกูระวังมันกัด
เฮ้ย เฮ้ยจับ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  ไปก่อน เฮ้ยเขาจะหนีอะพี่แสง เฮ้ยเฮ้ยรีบรีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บ
เออเออตาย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 
เฮ้ย เฮ้ยแต่ว่าเขาอะมีไข่หลายฟองมากเลยนะคะจากรังเขาอะแสดงว่าเขาอะจะต้องมีพี่น้องอีก
อืม
มีพี่น้อยแต่ว่าต้องไปไม่ไกลต้องอยู่แถวนี้สิ
อืม อ๋อใช่ใช่ใช่เฮ้ยงั้นเดี๋ยวกูไปดูตรงนู้นดีกว่าไปดูเพิ่ม
โอ้แล้วตัวเนี้ยงั้นเดี๋ยวพี่จะเฝ้าตัวนี้ไว้นะ
เพราะว่า โอเคโอเคพอรัศมีอะที่เขาอะฟักไข่อะมันต้องออกไปทางนู้นแน่นอนโอเคโอเค
เอาที่ตักไปไหม
เอาเอามาเอามา
โอ้ยเดินมาตั้งไกลแล้วยังไม่เจอเลยพี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยพี่ตะกระวังอะไรอะมันอ้าปากด้วยอะ
เฮ้ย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 นี่อีกตัวหนึ่งพี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ อะไรอะ เหมือนตัวเมื่อกี้แต่ว่าอ้าปาก
อุ้ย ดูดิ ต้องเป็นพี่น้องกันแน่เลย
เฮ้ยงั้นแสดงว่า ตัวเมื่อกี้กับตัวเนี่ยก็คือพี่น้องกันที่พลัดพรากเฮ้ยงั้นเราอะรีบจับดีกว่าเฮ้ยเขาอ้าปากอีกเขาจะกัดไหมอะ
อืม อืม อุ้ย ไม่เจ็บหรอกพี่กุ๊กกุ๊ก
ไม่เจ็บหรอ
โอ้ยแต่คุ้มค่าเงินนะตัวอาจจะเป็นแสนก็ได้
จริงเหรอตัวเป็นแสนโอเครีบจับเอาไปวิเคราะห์ที่บ้านโอเคไป
เออ อืม ใช่
อ้า
เฮ้ย ได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กุ๊ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปากไม่ขึ้นน่ะ
มันเริ่มจะมืดแล้วเนี่ยดูดิถ้าพ่อแม่เขากลับมาพี่กุ๊ก
โอ้โอ้
เฮ้ย พ่อแม่เขาจะได้ยินแล้วนะเสียงพี่กุ๊กอะ
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วไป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 เร็วไปเร็ว ไปไปไป
ได้แล้วได้แล้วพลิกเลยพลิกเลยพลิกเลย
เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ คุ้นคุ้นแท้เหมือนเคยเรียนตอนปสอง
เฮ้ยกลับไปรวบรวมกับพี่แสงก่อนดีกว่า
เหรอ
อืม
เมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงผีป่ากรีดดังมากจริงเหรอเฮ้ยกูกูก็ได้สัตว์ประหลาดมาที่มันจะกัดกูกูอะนี่ เฮ้ย เฮ้ยเหมือนตัวที่พี่แสงจับได้เมื่อกี้เลยอะ เฮ้ยพี่แสง
หรือหรือว่าเขาจะเป็น
เฮ้ยกูกูถือดีๆเขาเป็นฝาแฝดกันแน่เลยเฮ้ยงั้นเราอะเอาเขากลับบ้านก่อนเราไปวิเคราะห์
โอ้โอ้
โอเคโอเคโอเคไปรีบไปดีกว่า ขึ้นทางบนรถไป ไปพี่แสง